สวัสดีครับวันนี้ Thai Superphone จะมารีวิวตัว Meizu นะครับเป็นรุ่น เอ็ม สอง นะครับผมนี่ก็เป็นกล่องของตัว Meizu นะครับ เรามาลองดูข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวเครื่องนะครับอันดับแรกเลยนี่ตัวนี้นะครับ หน้าจอขนาดห้านิ้วนะครับเหมาะมือไม่ใหญ่มากครับตัวนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบมือถือขนาดหน้าจอกำลังพอดีพอดีนะครับสัมผัสมือเดียว ง่ายๆแบบนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวคู่มือนะครับผม นะครับ แล้วก็จะมีตัวสายชาร์จนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นหัวชาร์จ แล้วก็ตัวเข็มจิ้มซิมนะครับนี่ ต่อมาเรามาลองดูส่วนประกอบต่างๆของตัวเครื่องนะครับ ด้านบนนี้นะครับจะเป็นตัวลำโพงสนทนานะครับผมถัดมาจะเป็นตัวกล้องหน้านะครับความละเอียดอยู่ที่ห้าล้านพิกเซลนะครับผมตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์นะครับตัว โอ วี ห้าหกเจ็ดศูนย์ นะครับผมมีรูรับแสงอยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับผมสำหรับตัวกล้องหน้านะครับ หน้าจอขนาดห้านิ้วนะครับผม ก็สามารถใช้งานมือเดียวได้ถนัดกว่าตัวโน้ตนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบมือถือจอเล็กๆพกพาง่ายๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวกระจกเนี่ยทำมาจากกระจกชนิดที่เรียกว่า Dragon Tail Glass นะครับผมเพราะฉะนั้นก็เรื่องความแข็งแกร่งเนี่ยความทนทานเนี่ย ตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากนะครับสำหรับตัว เอ็ม สอง รวมถึงนะครับหน้าจอเนี่ยมีความละเอียดที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซลนะครับผม แล้วก็ตัว พี พี ไอ เนี่ยอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบหกเลยนะครับผมถือได้ว่าทำออกมาได้ดีสีสันชัดเจนแน่นอนนะครับ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นปุ่ม Home นะครับผม ตัวปุ่ม Home ก็สามารถใช้งานได้สองลักษณะด้วยกันก็คือการกดกับการสัมผัสนะครับผม ได้สองแบบด้วยกันนะครับ ด้านหลังประกอบไปด้วยนะครับกล้องหลังความละเอียดอยู่ที่สิบสามล้านพิกเซลนะครับตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์ของตัว Samsung นะครับผมแล้วก็มีรูรับแสงที่ สองจุดสอง นะครับผมแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นตัว แอล อี ดี นะครับเป็นแฟลช body ก็เป็นพลาสติกนะครับผมอันนี้เป็นสีขาวนะครับสำหรับตัว เอ็ม สอง ตัวเครื่องด้านข้างก็จะประกอบไปด้วยนะครับปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับถัดมาคือปุ่มเพิ่มเสียงและลดเสียงครับผม ตัวเครื่องด้านข้างซ้ายนะครับประกอบไปด้วยช่องใส่ซิมการ์ดนะครับผมตัวนี้เป็นแบบไฮบริดนะครับสามารถ ใช้ได้สองซิมนะครับรองรับ สี่จี ทั้งสองซิมนะครับรวมถึงสามารถที่จะใช้ เพื่อเพิ่มเมมนะครับก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับผม ผมเปิดแกะมาให้ดูนะครับ เนี่ยครับก็สามารถที่จะใส่ได้ทั้งซิมนะครับซิมเดียวแบบนี้หรือใส่สองซิม แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ฮะ หรือว่าถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มเมมนะครับตัวนี้รองรับได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกเลยนะครับก็สามารถใส่ตรงช่องนี้ได้เช่นกันนะครับ อ่าก็สามารถใส่ได้ทั้งซิมนะครับเป็นไซส์นาโนซิมสองซิมหรือจะใส่เป็นหนึ่งซิมแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นเมมก็ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปชอบความจุเยอะๆนะครับผม อุปกรณ์ในกล่องประกอบด้วยนะครับสายชาร์จไฟนะครับผม ถัดมาคือหัวชาร์จไฟบ้านนะครับผม จะมีตัวคู่มือนะครับแล้วก็เข็มจิ้มถาดใส่ซิมนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นหน้าจอ interface หน้าแรกนะครับตอนที่เราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับของตัว เอ็ม สอง นะครับผม อ่าเนี่ยก็สามารถที่จะดูแอปต่างๆเลื่อนเพื่อปลดล็อก แบบนี้ได้นะครับหรือใช้ฟังก์ชันพวก ที พี Gesture Wake Up ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ไปทำการตั้งค่าก่อนนะครับ แล้วก็เลือกมาที่ตัวนี้นะครับ Gesture Wake Up กด On เนี่ยครับก็จะมีให้เราเลือกหลายอันนะครับ Double Tap เพื่อให้หน้าจอติดนะครับ สไลด์ unlock ต่างๆสามารถเลือกได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดู นะฮะ แต่หน้าจอสองทีนะครับหน้าจอก็จะติดขึ้นมาไม่ต้องกดปุ่มเปิดเครื่องอย่างนี้เลยนะครับ สำหรับตัว Meizu นะครับ เอ็ม สอง ตัวนี้นะครับรันอยู่บนระบบ Flyme นะครับผมตัวนี้เป็นเวอร์ชัน สี่จุดห้าจุดสามจุดหนึ่ง นะครับผมเป็นตัวล่าสุดนะวันที่เราถ่ายทำวิดีโอนะครับแล้วก็ based on Android ห้าจุดหนึ่ง แล้วนะครับผมตัวนี้ ฉะนั้นเรื่องซอฟต์แวร์นะครับต่างๆเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับตัว Meizu เนี่ยพัฒนามาอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับผม interface ต่างๆก็ทำออกมาได้ใช้งานง่ายนะครับผมลักษณะการใช้งานก็จะเหมือนกับของ Apple นะครับ iOS เลยนะครับพวก iPhone ก็คือจะมีหน้าแอปรวมแบบนี้นะครับหน้าเดียวเลยไม่มีหน้าหลังไม่มีหน้าย่อยนะครับ เวลาล้างโปรแกรมก็แค่เลื่อนขึ้นอย่างนี้ครับแล้วกดรูดเพื่อปิด เนี่ยแบบนี้ได้เลย นี่ครับใช้งานง่ายนะครับผม ตัวเครื่องก็ทำงานได้ไหลลื่นมากนะครับเพราะตัวนี้ ซี พี ยู หกสิบสี่ บิตตัวใหม่ของตัว เอ็ม ที เค นะครับรวมถึงแรมที่ให้มาเนี่ยคือสองจิกด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นความไหลลื่นการรองรับเกมแอปต่างๆเนี่ยตัวนี้ รองรับดีแน่นอนนะครับ สำหรับตัว เอ็ม สอง นะครับตัวนี้ก็เป็น ซี พี ยู แบบใหม่นะครับหกสิบสี่ บิตเนี่ยฮะสังเกตได้เวลาเรา test AnTuTu ก็จะขึ้นหกสิบสี่ บิตแบบนี้นะครับ คะแนนที่ได้จากการทดสอบด้วยโปรแกรม AnTuTu นะครับ ได้อยู่ที่ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนนครับ เรามาลองดูข้อมูลอุปกรณ์กันนะครับ แบรนด์เป็นตัว Meizu นะครับผม โมเดล เอ็ม สอง Android เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ นี่ฮะ based on Android ห้าจุดหนึ่ง นะครับ หกสิบสี่ บิตนะครับผม ซี พี ยู เป็นตัว เอ็ม ที หกเจ็ดสามห้า ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ การ์ดจอนะครับ ใช้ตัว Mali ที เจ็ดสองศูนย์ หน้าจอขนาด ห้า นิ้ว เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ พิกเซลนะครับผม แรมตัวนี้อยู่ที่สองจิกนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว ROM สิบหกจิกนะครับ ก็เนี่ยจะมีให้ใช้ได้อยู่ที่ประมาณเหลืออยู่ สิบเอ็ดจุดหกสี่ จิกนะครับ ที่ใช้ได้จริง ซี พี ยู ตัวนี้เป็นตัว สี่ core นะครับผมเนี่ยฮะ หกเจ็ดสามห้า สี่ core หกสิบสี่ บิต แล้วก็ต่อมานะครับ multi-touch ตัวนี้ สิบ จุดนะครับ เดี๋ยวเรา test ให้ดูนะครับ นะครับ เป็น multi-touch สิบ จุดนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับ กล้องหน้าอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล กล้องหลังอยู่ที่ สิบสาม ล้านนะครับ เป็นเลนส์ของ Samsung นะครับ ตัวนี้ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ให้มาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เป็นแบตของ Sony นะครับ ข้างในก็ถือได้ว่าให้มาเยอะนะครับ กับตัวหน้าจอขนาด ห้า นิ้วนี้นะครับผม ก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัวระบบ Flyme นะครับ สี่ เวอร์ชัน สี่จุดห้าจุดสามจุดหนึ่ง นะครับ ล่าสุดนะ ตอนที่เราถ่ายวิดีโอตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ based on Android ห้าจุดหนึ่ง นะครับ นะครับ นี่ก็เป็นสเปคเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ ของตัว เอ็ม สอง ครับตัวเครื่องรองรับการใช้งาน สามจี และ สี่จี นะครับ ทุกระบบเครือข่ายบ้านเรานะครับ เอ เอส ดี แท็ก ทู สามารถใช้งานได้หมดนะครับ รวมถึงซิมที่ใช้เนี่ยเป็นซิมขนาดนาโนซิมนะครับผม นะครับ ก็รองรับ สามจี สี่จี นะครับ ได้ครบนะครับ เครือข่ายบ้านเรา รวมถึงนะครับ ตัวช่องใส่ซิมเนี่ยยังสามารถที่จะใส่เป็นการ์ดนะครับ เอส ดี card Micro เอส ดี card ได้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถเพิ่มความจุได้มากสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเลยนะครับผมครับสำหรับตัวกล้องถ่ายรูปนะครับ กล้องหลังเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ มีรูรับแสงอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับผม แล้วก็ใช้เซ็นเซอร์ของตัว Samsung นะครับผม ตัวนี้เรื่องของความคมชัดของกล้องเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ ใช้งานได้ดีแน่นอน รวมถึงเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันให้เราเล่นนะครับ เอช ดี อาร์ อ่า grid line ต่างๆนะครับ พวกนี้มีให้เราใช้งาน วิดีโอก็อาจได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผมรวมถึงนะครับยังมีโหมดต่างๆนะครับ ให้เราเลือกใช้งานด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด auto นะครับ โหมด manual นะฮะก็สามารถปรับค่า Speed Shutter นะฮะ ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ นะครับ Speed Shutter ได้ด้วย ว่าปรับเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการถ่ายรูปต่างๆนะครับผม ทำหน้าใสนะครับ Panorama Live View สแกน คิว อาร์ Code ก็ไม่ต้องโหลดแอปเลยนะครับ ใช้ตัวนี้ได้เลย รวมถึงการถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายได้ทั้งโหมดธรรมดาหรือจะเป็นโหมด Slow Motion ก็สามารถถ่ายบนตัว เอ็ม สอง เครื่องนี้ได้เช่นกันนะครับผม รวมถึงนะครับกล้องด้านหน้าเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับผม รูรับแสงอยู่ที่ สองจุดศูนย์ เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบการถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองเนี่ย สามารถใช้ควบคู่กับโหมด Beauty นะครับ เพื่อให้ทำออกมาภาพออกมาหน้าใสหน้าสวยได้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นลูกเล่นนะครับ ข้อดีของตัว กล้องนะครับของตัว เอ็ม สอง นะครับผม ตัวเครื่องก็สามารถใช้งานดูหนังฟังเพลงอะไรพวกนี้ได้ครบครันนะครับ เรื่องลำโพงก็ดัง นะครับผมสามารถเปิดสุดได้นะครับ เสียงไม่แตกนะครับผม ตัวเครื่องก็รองรับการใช้งานภาษาไทยได้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคีย์บอร์ดนะครับ การพิมพ์ไทยอังกฤษนะครับ สามารถโหลดคีย์บอร์ดที่เราต้องการนะครับ หรือว่าชื่นชอบเนี่ยมาเปลี่ยนก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับผม รวมถึงนะครับ สามารถเนี่ยรองรับการใช้งานภาษาไทยได้ครบนะครับผม มันจะเป็นพวก เฟซบุ๊ก ไลน์ Twitter WhatsApp พิมพ์ไทยอ่านไทยได้ครบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม รวมถึงนะครับ ตัวปุ่ม Home เนี่ยครับ จะมีใช้งานได้สองฟังก์ชันด้วยกันก็คือการสัมผัส เราลองให้ดูนะครับ เนี่ยสมมุติว่าเราเข้าไปที่ เมนูการตั้งค่านี้นะครับ ริงโทน ต้องการย้อนกลับหน้าหนึ่งก็กดสัมผัสเบาๆแค่นี้ครับ หรือว่าเราต้องการ ออกไปหน้าจอหลักกดปุ่ม Home กดลงไปเลยครับ ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ สองแบบในปุ่มเดียวนะครับ สัมผัสกับกดลงไปนะครับผม ตัวเครื่องนะครับสามารถใช้งาน Google Play Store นะครับได้ปกติเลยนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยทางร้าน Thai Superphone เนี่ยได้ทำการลงเอาไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปถึงก็สามารถใส่ Gmail แล้วก็ใช้งานได้เหมือนกับตัว Android ทั่วๆไปเลยนะครับ การใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ ไลน์ WhatsApp Twitter YouTube Instagram Camera สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยสามารถที่จะนำมาใช้บนเครื่อง เอ็ม สอง นี้ได้อย่างไม่มีปัญหานะครับผม รวมถึงแอปไหนที่ไม่มีนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้จาก Google Play Store ที่ทาง Thai Superphone ลงไปให้เลยนะครับ เนี่ยฮะใครที่ชื่นชอบนะครับ เกี่ยวกับโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ตัว เอ็ม สอง ตอบสนองตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีแน่นอนครับผม อันนี้เรามาทำการทดสอบนะครับ หน้าจอนะครับผม สีสันต่างๆนะครับ สำหรับตัว เอ็ม สอง Note ก็สามารถดูไฟล์วิดีโอได้ความละเอียดสูงถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผม ภาพสีสันค่อนข้างสดนะครับ ของจริงสีสันสวยงามมากนะครับตัวนี้ นะครับ ใครที่ชื่นชอบหน้าจอชัดๆนะครับสำหรับเล่นเกมดูหนังเนี่ย เอ็ม สอง ก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีแน่นอนครับ ต่อมานะครับเราจะมาทำการ test ฟังก์ชันการเล่นเกมกันเลยนะครับ นี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟนะครับ เดี๋ยวเวลาเลี้ยวแล้วมันจะส่อง อ่า เรามาเล่นแบบปิดไฟกันนะครับ อ่านี่ครับ การบังคับทิศทางทำได้ดีแน่นอนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ นี้เป็น Assault นะครับ การบังคับทิศทางต่างๆนี่ครับ สังเกตดู ใครที่ชอบนะครับ การเล่นเกมเนี่ย บอกได้เลยครับว่าคุ้มครับ ครับสำหรับตัว เอ็ม สอง ตัวนี้นะครับ มี multi-touch ทั้งหมด สิบ จุดด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบนะครับเนี่ยฮะเกมที่ต้องใช้ การบังคับทิศทางเยอะๆอย่างตัวการเล่นเกมฟุตบอลนี้นะครับน่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับ เนี่ยครับ มันทำให้บังคับทิศทางได้ง่ายนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ เวลายิงต่างๆ กดได้ง่ายขึ้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นเกมแนวตะลุยด่านนะครับ เนี่ยครับ ดูความไหลลื่นนะครับ นะครับ การบังคับต่างๆ เวลาเราเล็งเนี่ยฮะสังเกตดูโอ้ลื่นไหลมากนะครับ ครับเรามาสรุปจุดเด่นของตัวเหมยจู้รุ่น เอ็ม สอง กันนะครับผม อันดับแรกนะครับก็คือเรื่องของสเปคเครื่องนะครับ ซึ่งทางเหมยจู้เนี่ยทำตัว เอ็ม สอง มาให้สเปคที่ค่อนข้างแรงนะครับ ในราคาที่ประหยัดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ซี พี ยู นะครับ ใช้ตัว เอ็ม ที เค หกเจ็ดสามห้า ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น ซี พี ยู แบบ หกสิบสี่ บิต อันนี้เป็น Quad Core นะครับ สี่ Core ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ แรมอยู่ที่สองจิกนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบมือถือ เนี่ยฮะเร็วๆลื่นๆนะครับ เล่นเกมเล่นแอปได้ลื่นไหลเนี่ย ตัว เอ็ม สอง นี่ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับ ถัดมานะครับคือเรื่องของขนาดตัวเครื่องนะครับ หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ ห้า นิ้วนะครับ เหมาะกับคนที่ชอบเล่นมือถือด้วยมือเดียวนะครับเนี่ยเล่นได้สะดวกไม่ใหญ่มากไปนะครับ แล้วก็ไม่เล็กเกินไป สามารถดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้อรรถรสเหมือนเดิมครับ พอหน้าจอ ห้า นิ้วก็ถือว่ากำลังใหญ่กำลังดีนะครับ รวมถึงตัววัสดุที่ใช้นะครับ ตัวนี้ทำมาจากกระจก Dragon Tail Glass นะครับผม เพราะฉะนั้นเรื่องความ แข็งแรงกันรอยขีดข่วนเนี่ย ตัวนี้ก็กันได้ดีเลยนะครับสำหรับตัว เอ็ม สอง ตัวนี้ รวมถึงขนาดหน้าจอเนี่ย ห้า นิ้วความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซลนะครับผม ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ กล้องถ่ายรูปนะครับ กล้องถ่ายรูปตัวนี้ก็จะมี สองกล้องนะครับ คือกล้องด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่ ห้า ล้าน ด้านหลังอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล เป็นเลนส์ของ Samsung นะครับผม รวมทั้งมีฟังก์ชันพื้นฐานให้เราเลือกใช้ นะครับ มันจะเป็นโหมด Auto Manual Beauty Panorama Slow Motion พวกนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังของตัว เอ็ม สอง ตัวนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบการถ่ายรูปนะครับ มันจะเป็นกล้องหลังหรือเซลฟี่ด้านหน้าตัวเองเนี่ย ตัว เอ็ม สอง ตอบโจทย์ได้แน่นอนนะครับผม ถัดมานะครับก็คือตัวเครื่องเนี่ยรองรับ สามจี และ สี่จี นะครับ ทุกระบบในเครือข่ายบ้านเรานะครับ เอ เอส ดี แท็ก ทู เนี่ยสามารถใช้งานได้เลยนะครับผม รวมถึงตัวนี้ใส่ได้สองซิม standby ได้พร้อมกันนะครับ สามารถรองรับ สี่จี ได้ทั้งสองซิมนะครับ ไม่ต้องมานั่งสลับเฉพาะซิมหนึ่งที่รองรับได้แล้วนะครับ ตัวนี้ซิมหนึ่งหรือซิมสองก็ใช้งาน สี่จี ได้เลยนะครับผม รวมถึงตัวช่องใส่ซิมสองเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกนะครับ ให้มาใส่เป็นตัว micro เอส ดี card แทนได้นะครับผม ซึ่งตัวนี้รองรับสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเลยนะครับผม ก็เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายรูปเยอะๆนะครับ ต้องการหน่วยความจำโหลดเกมต่างๆเยอะเนี่ย ตัว ช่องใส่ซิมที่สองเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นช่องใส่ micro เอส ดี card ได้นะครับผม ถัดมานะครับก็คือเรื่องของการรองรับ ภาษาไทยนะครับผม ตัวนี้นะครับก็รองรับการพิมพ์การอ่านภาษาไทยได้ครบแล้วนะครับ ส่วนเรื่องเมนูเนี่ยก็ต้องรอทางเหมยจู้เนี่ยอัปเดตมาอีกทีนึงนะครับว่า จะเป็นเมนูไทยเมื่อไหร่นะครับผม ซึ่งตัวรุ่นก่อนนะครับ รุ่นพี่มันเนี่ยก็มีการอัปเดตมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว เอ็ม สอง Note เนี่ยก็มีเมนูไทยและ ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันแล้วนะครับ ตอนนี้ เอ็ม สอง ก็น่าจะมาแน่นอนครับ แต่ก็ต้องรอทาง เหมยจู้เนี่ยอัปเดตมาให้เราเรื่อยๆนะครับ ถัดมานะครับก็คือเรื่องของการรองรับ โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ไลน์ WhatsApp Twitter YouTube สามารถใช้งานบน เอ็ม สอง นี้ได้เลยไม่มีปัญหานะครับ โหลดแอปต่างๆจาก Play Store ที่ทาง Thai Superphone ลงให้ได้เลยนะครับผม สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการรองรับเกมนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ย ซี พี ยู สี่ core Multitouch สิบ จุดนะครับ แรม สอง จิก เท่าที่เราได้ test นะครับไม่ว่าจะเป็น Asphalt แปด นะครับ FIFA Contact Killer พวกนี้เล่นได้ลื่นไหลไม่มีกระตุกนะครับผม เหมาะมากกับผู้ที่ชื่นชอบมือถือ เล่นได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Social Network เกม เน็ต สี่จี ตัวนี้เครื่องเดียวอยู่นะครับผม ก็ใครที่กำลังมองหา มือถือนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ รองรับ สี่จี ใช้ได้สองซิม นะครับผม แล้วก็เนี่ยฮะ ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับกำลังพอดีมือใส่กระเป๋าพกพาสะดวก ตัว เอ็ม สอง ที่ทาง Thai Superphone นำจัดจำหน่ายเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ครับสำหรับลูกค้า Thai Superphone นะครับ สั่งซื้อ เอ็ม สอง วันนี้นะครับ เราก็แถมเคสกับฟิล์มนะครับ ให้กับสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผม ครับยังไงก็ขอฝากตัวเหมยจู้นะครับ เอ็ม สอง ที่ทาง Thai Superphone นำจัดจำหน่ายตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ